ให้พี่น้องได้พบกับคนใต้หัวใจทองคำกับคุณผีเอกชัย ศรีวิชัยครับผมสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับผม แม่ผีกว่างโกลนตั้งแต่ หนังอยู่ข้างๆอยู่โชว์ระว่าคน
โกลนกัดมุง
ไม่คันคนลุกเชี่ยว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 เลยอ๋อนี่เลยเว้ยล้านจุเหลี่ยม
ได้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  น่า ครับผม ก็วันนี้คนใต้หัวใจทองคำนะครับวันนี้เป็นรายการเดินเต้าขอเพลงเป็นวันแห่งความเป็นคนใต้หัวใจทองคำก็คือความเป็นนักสู้ของพี่เอก
ครับ
กับวิถีชีวิตของพี่เอกว่าจะมีวันนี้
คือจริงๆแล้วเอ่อ
ให้พี่เอกเล่งว่าผมมันต้องตั้ง
เอ่อพีเอ็กว่าวิธีการต่อสู้ของแต่ละคนเนี่ย
ครับครับ
มันมีเป้าหมาย
ครับ
เป้าหมายคือความสำเร็จแน่นอนคือชีวิตของคนทุกคนเนี่ยต้องการความสำเร็จในชีวิต
ครับครับ ครับ
แต่ว่าบังเอิญว่าตัวพี่เองเนี่ยพี่ได้ต่อสู้มาในแนวทางของความเป็นอัตลักษณ์ของคนปากใต้
ครับครับ
แล้วก็ยืนยืนยัดที่จะจะบอกว่าเราคนใต้แล้วก็พูดภาษาใต้
ครับ ครับ
เนื่องจากว่าอะไรต้องถามความลบไปนิดหนึ่งอ่ะน้องว่า
อ่าครับพี่
เมื่อในยุคที่พีเอ็กเข้าวงการไม่ไม่ในยุคนั้นเนี่ยภาษาใต้ เป็นภาษาที่ไม่มีใครอยากฟัง
ใช่ครับเพราะว่าในยุคนั้นบ้านเราเนี่ยยังเป็น
และ
พื้นที่สีแดงอยู่มากข่าวคราวอะไรต่างๆมันรุนแรงมาก
ส่วนหนึ่งภาพลักษณ์ของคนใต้นะเวลานั้นคนมองว่าคนใต้อันดอน
ใช่
แล้วก็หัวหม้อ
ครับ
แล้วก็ขี้โค้ง
<laughs>
นั่นนั่นคือความรู้สึกของคนกรุงเทพ
ใช่คือคือใช่ใช่ครับ
ที่เขามอง
ครับ
และการที่จะสร้างนักร้องสักคนถ้านักร้องคนนั้นเป็นคนใต้เนี่ย
ครับ อืม
เขาขี้คลาดก่อนแล้ว
ครับ
บอกอุ้ยถ้าทำเนี่ยพอดังถึงมันต้อง
อืมหัวหม้อ
หัวหม้อแล้วมันต้องดน
ครับ ครับ
แล้วมันต้องถังเป็นถังเพศที่เขาคิดไว้
ซึ่งจริงไหม
ก็เลยทำให้ ก็เลยทำให้เพลงทั้งหมดเนี่ยที่มันเป็นภาษาใต้เนี่ย
ครับ
ไม่ได้รับการเผยแผ่ และก็ไม่ได้รับการยอมรับจากคนสังคม
อ๋อ ครับ
สังคมภาคอื่นๆอันนี้พูดตั้งแต่ก่อนนะครับ
ครับ ใช่ใช่ครับผม
แล้วพอมาพอมา อีกหนึ่งระยะหนึ่งแล้วเนี่ย เพลงใต้ที่ออกมาส่วนมากเราจะเป็นเพลงใต้ที่เอามาล้อเลียนตัวเอง
อืมครับ
แต่ไม่เคยมีเพลงใต้ที่เอามาชื่นชมตัวเอง
ครับ
ส่วนมากก็คือเป็นเพลงที่ตลกและคำขั้นคือมาล้อเลียนภาษาของเราเอง
อ่าใช่ รอ ครับ
คือ
ใช่ความเชื่อความไร้ของตัวเอง
พูดได้ว่า อาค่ายความเชื่อแล้วก็มายอกตัวเองคบตัวเอง
ครับ ครับครับ ใช่ใช่
พีหวา ครั้งแรกที่พีได้เข้าวงการเนี่ยคุณพ่อชวนชัยชิมประวงศ์คือเป็นคนที่บันทึกแผ่นเสียงให้ผีโดยเพลงผีมีแต่ให้
อ่า ครับ
ครั้งแรกเนี่ยคุณพ่อเห็นว่าพาคนมาแล่พีเอ็กทุกคนแล้วก็พอบอกว่าทุกคนบอกว่าอย่าปั้นเลย
อืม
เพราะว่าลักษณะคนใต้คือมันต้องหัวหม้อซึ่งไอ้นี่ไม่ใช่มันหัวหม้อธรรมดาน่าจะหัวหม้อนัก
ครับครับ
ตอนนั้นพี่เรียนหนังสือเลย
เออ
ว่าน่าจะหัวหม้อนักกันเลยก็เลย พอชวนก็อย่างดื้อ
ครับ
แล้วก็ตัดสินใจที่จะวางแผน
ครับ
ทางเขาเรียกวางแผนทางการปูทางการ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 เพลงการตลาดว่าเอกชัยเนี่ยเกิดที่ภาคใต้แต่ไปโตภาคอีสาน
วางเป็น อ่า การการ อ๋อโอ้
นั่นคือจุดแรกเผื่ออะไรเผื่อทำให้
ครับครับ เบี่ยงเบนเบี่ยงเบน
เผื่อทำให้คนภาคอีสานเปิดเพลงเราทำให้คนภาคกลางเปิดเพลงเราและก็ให้ผีฝึกพูดภาษาอีสาน
ความเข้าใจ ครับครับ อ่า ครับ ครับ
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เลยทำผีพูดภาษาอีสานได้
อ๋อครับครับเรียกเป็นกุศโลบายของอาจารย์
แต่พอหลังจากที่เพลงติดแล้ว
ครับ
ดังแล้ว
ครับ
บอกเลย วันนี้คนตาย
ตาล่า
ตายตาล่าแต่แต่ชัดเจนเลย
ตาตาล่า
ผีก็เลย
เย็บ
เอ่อก็เลยก็เลยดำเนินชีวิตวิถีชีวิตโดยตัวเองยังเป็นพระเอกอยู่ตลอดนะ
ครับครับ ครับครับ
ตอนนั้นเนี่ยประวัติเนื่องจากว่าผีนี่แสดงนั่งในช่องเจ็ดก้อนเป็นพระเอกนั่งจากจากวงมาก่อน
อืมใช่ใช่นั่งจากจังหวัดหัวเช้า
แล้วก็ยังเป็นพระเอกตลอด
ครับ
กราบสวัสดีครับแฟนเพลงท่านผู้ชมผู้มีเกียรติไปเขียนได้ก็ยังแบบล่อไว้ก่อน
เออเออ แล้วแล้ว
นำหน้า
ครับ
วันหนึ่งผีได้กลับไปที่บ้านตัวเองแล้วก็ไปหยิบตัวรูปนั่งตะลุงที่ชื่อว่านู่นุย
ครับ
แล้วขึ้นมาว่าเอ๊ะถ้าเกิดวันนี้นู่นุยเป็นนักร้อง
อืมใช่ใช่ครับครับ
อะไรจะเกิดขึ้น ก็เลยทำเพลงนู่นุยร้องเพลงนั่นก็คือพวกน้องพร
อ๋อพ่อน้องพร
ซึ่งเป็นเพลงที่ต้องบอกว่าดังที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยของภาคใต้ที่เคยของประวัติศาสตร์ชาติใต้
ครับ ใช่อ่าภาคใต้ใช่ ชาติใต้
ที่เคยมีเพลงมา
ครับ
ก็กลายเป็นว่า เราก็เลยวนกลับมานั่งนึกว่าอ๋อตกลงว่าที่แท้ที่จริงคนเราเนี่ยถ้ารู้จักตัวเอง
อืม ครับ
ดีที่สุด
ครับ
ทำอะไรก็ตามแต่จะประสบความสำเร็จ
ใช่ใช่ครับ
เอ้า ถ้ามาพนันเพราะเพราะผีเป็นไหนนั่ง
ครับ
ผีเป็นโนรา
อืม
ซึ่งพอผีร้องเพลงเป็นพระเอกชาชาว่านว่านวิ่งวิ่ง มันดังได้ในระดับหนึ่งดักเกาที่บ้านเกิดกระดังผีมีแต่ให้กระดังผู้ชนะสิบทิศกระดังราชล่องวันปราชัยกระดังแต่มันดังแบบป่าปันเปลือ
อืมครับ อ่า ใช่ ครับ
มันเป็นกล้วยที่ไหวสุกก็ไม่ออมมีออมก็ไม่ออมแต่เลื่อมเลื่อมแหลมแหลมอยู่
อืม ใช่ใช่ใช่ มัน มันกลางล่าง
ก็เลยพอหลังจากพอนู่นนุยดังเปรียงนี่เราก็เลยเข้าใจว่าตัวเองว่าอ๋อแสดงว่าเราเนี่ย
ครับ
ธรรมชาติสร้างมาให้เราอยู่กับตัวเองคือความเป็นอัตลักษณ์ของตัวเรา
ครับครับ ใช่ใช่ครับพี่
ก็เลย คิดมองหาความเป็นวัฒนธรรมแล้วเตียน
ครับครับ
เออทำไมเราถุมความเป็นนายนั่งสละทำไมเราถุมความเป็นโนราสละ
อืม
ก็เลยมานั่งนึกถึงคำผอ
ครับ
ผอผีคือนั่งจุลันขู่แข้งของนั่งจูเหลี่ยมนี่แหละเขาไอ้เท้าไว้เกลือกัน
ครับนางจุลัน ครับ
ผอบอกว่าถ้าวันไหนที่มึงถุมนั่ง
ครับ
กับมึงถุมโนรา
ครับ
วันนั้นความทิพย์ให้จะมาเยือนมึง
อืม
แล้วมึงจะทำอะไรไม่ได้เลยในชีวิตนี้
ครับครับ ใช่ เป็นคำไม่รู้นะพวก ผมเพิ่งได้ยินเหมือนมันทุกครั้งเลยผมโทรไปหาอาเนี่ยอาจะเล่นกับผมแบบนี้เหมือนกันอาชินเดี๋ยวคนแต่งเพลงโอ๊คซี่กี่ปันกับกูที่มาว่าเช่นเช่นอย่าทิ้งนั่งนะพอเช่นไปทุกวันนี้พอนั่งนำ
ครับครับ เนี่ย
เนี่ย
ผู้ใหญ่เขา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 มองเขาก็ผีผีผีเล่งแล้วคนลุกเพราะว่าได้เพราะผอเนี่ยพยายามจะยัดเยียดความเป็นนั่งตะลุงยัดเยียดความเป็นโนราให้กับผีมาตลอดซึ่งแกบอกว่าถ้าวันไหนมึงลืมซ่องสิ่งนี้
ใช่ ครับครับ ครับ ครับ
มึงไม่เจริญแล้วมึงคิดไหม
ครับ ครับแต่ผมว่าผมผมสังเกตท่ายืนของผีอะไรคนเลยนะคือท่ายืนของผีเนี่ยไม่ว่าจะผีเต้นนี่ยืนเลยนะผี ลักษณะรูปร่างผีคล้ายนู่นนุ่ย จริง
เละแต่มันเอาคนล่อล่อเหมือนเรามาเที่ยวเล่น
มาจองลั่งจองเอวเลย จริงผมบอกผมสังเกตนะจริงนี่ผมไม่เคยเล่นกับผีเลยไม่ว่านอกรอบในรอบ จริง
แม่เอ้ยแม่ว่าปกติแค่หัวแอกเสร็จ
ผมนี่บ่าวแก้วผมแก้วนางเหลี่ยม
อ๋อเอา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 เออรูปนั่งเหมือนกัน คราวนี้พอหลังจากนั้นผีก็เลยมามองหาเรื่องสิ่งที่มันเป็นวัฒนธรรมเร่
ครับ
เราจะทำเรื่องงานวัฒนธรรม ของคนทางประเทศได้รู้จักนั่นก็คือก็ต้องสืบสานของวัฒนธรรมภาคกลางก่อนเลยน้อง
ครับครับ ครับ ครับพี่
ก็เลยไปนึกถึงเพลงชอยเพลงอีเซลนั่นก็คือเอาเพลงมากัดมาทำพอหลังจากที่มากัดมันเกิดขึ้นมาคือทุกคนก็ต้องยอมรับว่าไม่ต้องห่วงแหละคือมัน
ครับ อ๋อครับ ใช่
มันพีคสุดๆหลังตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาผีก็จับทางของผีก็คือผีต้องเดินเคียงข้างกับงานวัฒนธรรมและก็ภาษา
อ่าครับ เดิน ครับ ครับ
แล้วก็พร้อมจะเปิดเผยตัวเองบอกกับตัวเองบอกกับสังคมทุกคนว่าใครเห็นเอกชัยไม่มีใครบอกคนเอกชัยคุณเชียงรายหรือคุณกวางตุ้น
อืม ครับครับ ใช่ใช่
แน่นอน
ครับ
เอกชัยต้องกรุงเทพแล้วเอกชัยยุดฮะ
ใช่
เอกชัยผัดตายแล้วก็แน่นอนว่าเอกชัยเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็ตามแต่คน
ครับครับ
เห็นเอกชัยปุ๊บต้องส่งลูกต่อให้
ใช่
เห็นเอกชัยปุ๊บต้องส่งแกงส้มต้องใส่แกงผงปลาให้อ่าใส่นมจีนข้าวยำให้
ครับ ต้องต่อมกนะ
นี่คือนี่คือความเป็นเอกลักษณ์คือความเป็นอัตลักษณ์ของเรา
ใช่ใช่ครับ ครับ
แล้วผีก็สู้มาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้
ครับ
สู้มาจนภาษาใต้เนี่ยปัจจุบันนี้ไม่มีบันไดมาขว้างกัน
อืม ใช่ครับเป็นการทลายกำแพง
ทุกตองกับ
ทลายกำแพงทางความ
ก็เลยก็เลยผีมีความรู้สึกว่าไอ้ตัวผีเองเนี่ยเป็นคนกลุยทางแต่ล่วงเกย
ครับ ครับ อ่า
อ่าเอาถึงอันนี้ก็
หลายหลายคนเลยครับหลายคนใช่ครับ
มาจากมือผีทั้งหมด แต่ผีกล้าพูดได้ว่ามาจากบ้านผีมาจากมือผีมาจากแรงผลักดันที่รอยมันเหยียบบาเหยียบไล่ขึ้นไป
ครับ ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
เด็กพวกนี้เป็นคนมาท่ายทอดในยุคหลังๆ
ครับ
แล้วก็เป็นคนทะลุทะลวง
อืมผีเป็นคนเปิดประตูให้คนได้เห็น
ด้านกำแพงทั้งหมดจนกลายว่าปัจจุบันนี้เพลงอีสานก็ไปให้คนตายเต้นอยู่ได้เพลงใต้ก็ไปให้คนอีสานเต้นอยู่ได้เพลงโซ่ของภาคเหนืออีน้องเป็นสาวรุ่นราวอ้ออ้อที่ตายนูจังเม็ดอีน้องเป็นสาวรุ่นราวอ้ออ้อหุ่นห้างคอมะบามาชอมาชง
ใช่ อืม ใช่ ใช่ ครับ โอ้โห ใช่ แล้วเพลงนั้นไอ อ่า ลูกเทวดา
อ่ะ
โรงกันยังไม่ใช่โรงกาเมน
คาเมน คาเมน
ใช่
นี่จนกลายเป็นว่าปัจจุบันเนี่ยเราไม่มีภาคทางด้านวัฒนธรรม
ครับครับ
เราไม่มีภาคทางในด้านของงานศิลปะ
ครับ
คนทุกภาครักกันเพราะใช้เชื่อมสัมพันธ์โดยศิลปะ
ศิลปะ
นี่ จริงๆเรื่องราวต่างๆแล้วเนี่ยเนี่ยทำให้เด็กที่เรียนต่างสาขาอาชีพไม่ตีกันน้อง
ครับ ครับครับ อืม ใช่ใช่
คือคนถ้ามันมีศิลปะมาผูกพันกันนี่มันมาอวยห้าวข้าวห้ากันเนี่ย
เรื่องใช่ใช่ครับ ครับ ครับ
วิชาลูกเสือของรัชกาลที่หกนี่วิชาภาคศิลปะเนี่ยทำให้คนไม่กล้าไม่เก่งกันน้อง
อืม ครับ ครับ เพราะไม่ทุกวันนี้เนี่ย คนไปเห็นกับวัตถุความเจริญของเทคโนโลยีของการสื่อสารไปหนังเช็ดกันอย่างเดียวไม่ได้เล่นกัน
ครับ อันนี้
อ่าถึงฮกใส่กัน
อันนี้
เรื่องรบกัน
แล้วก็คิดไม่เหมือนกันแต่ว่าโดยเฉพาะพอผ่าท่ามันกลมกลมมันเข้าด้วยกันได้
<laughs> ใช่ไหม ใช่ใช่ ครับ
วันนี้ผีเองเนี่ยมีความภาคภูมิใจว่า
ครับ
เราไม่ได้ทำเพราะกินเงินเดือนรัฐบาล
ครับ
เราไม่ได้ทำเพราะเรากินเงินเดือนของข้าราชการเราไม่ได้เป็นใครทั้งสิ้นแต่เราทำเพราะเรามีจิตสามัญสำนึกว่าเรารักแผ่นดินเกิดเรา
ครับ ครับ
แล้วเราเป็นข้าทาสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับผม
นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเราเกิดเป็นคนไทย
ครับครับ ครับ
อย่างน้อยที่สุดเราได้สืบความเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นไทยนี้เราได้แบ่งเบาพระกรณียกิจของพระองค์ฐาน
ครับ
พระเสโทของพระองค์ฐาน
อืม
ยศลงจากพระพักตร์ของพระองค์ลงแผ่นดินเนี่ย
ลดลงมา ครับ ครับ
เหนื่อยว่าเราไม่รู้สักกี่ร้อยกี่พันกาว
ใช่ ใช่ ก็ต้องแบกภาระทางหกสิบล้านคน
ถูกต้อง
ครับ
แต่วันนี้เนี่ย ผีทำวงดนตรีของผีในภาคใต้โชว์ของผีในภาคใต้นี่หนึ่งเป็นวงดนตรีที่ทำเรื่องของงานวัฒนธรรมที่จับต้องได้และก็อ่านได้
ครับ ครับ ครับผม
โชว์ของผีเป็นโชว์ที่ทุกคนเห็นว่ามันแฝงไปด้วยสาระ
ครับ
แต่ว่าเอาเถอะเรื่องของความไม่ได้ไม่มีสาระ
ครับครับ
มันอาจจะนำมาก่อน
มันเป็นเรื่องของความบันเทิง
มันเป็นเรื่องของบันเทิงกุสุโลบายกุสุโลบายครับ
ใช่ ตัวโซโล่อาโซโล่ไปครับ
มันจนถึงวันนี้ครบสิบสี่ปีเต็มแล้ว
ครับ ครับพี่เพราะฉะนั้นพี่น้องครับพักกันสักแป๊บนึงในเบรกนี้นะครับเราก็ได้ฟังเรื่องความเป็นมาของพี่เอกแล้วก็ความในใจของพี่เอกซึ่งที่เราได้เลยเห็นได้นะครับว่าพี่เอกเป็น
ครับ
ทูตวัฒนธรรมที่ได้ทลายกำแพงโดยเฉพาะ ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องคนใต้ของพี่น้องชาวภาคต่างๆเลยนะตอนนี้กำแพงที่มันปิดกั้นความรู้สึกอยู่ในหัวใจของคนไทย ที่มีต่อความเป็นลูกภาคใต้ตอนนี้มันได้ทลายแล้วก็มีการล่อล้อมกลมกลืนกันไปทั่วทุกภูมิภาคนะครับโดยมีพี่เอก เป็น คุณซึกของพี่น้องชาวใต้แต่นั้นวัฒนธรรมเพราะฉะนั้นคำว่าทูตวัฒนธรรมของคนไทยก็คงไม่แปลกที่จะว่าเรียกพี่เอกกระชัยศรีวิชัยนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับสิ่งที่พี่เอกได้เล่งในใจถึงเรื่องพระราชกรณียกิจขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจริงๆแล้วนะครับเราคนไทยทั้งหกสิบล้านคนถ้าเราได้ศึกษาประวัติศาสตร์ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวเป็นไข่แดงอยู่ตรงกลาง ในเขตยานอาเซียนที่ไม่เคยเป็นเมืองขึ้นในกับชาติใดในโลกนี้นะครับไม่เคยถูกครอบงำจากชาติยุโรปใดๆเลยเราสังเกตได้ว่าไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนนะครับเราถูกครอบงำมาโดยตลอด แต่ว่าประเทศไทยเราเรามีความเป็นตัวตนของตัวเองด้วย ราชวงศ์จักรีที่ได้ปกป้องพื้นแผ่นดินปกป้องศักดิ์ศรีแห่งความเป็นคนไทยไว้เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่เอกอยู่ในหัวใจผมคิดว่านี่คือเป็น อาวุธที่พวกเราน่าจะได้รับจากพี่เอกและเอาไปใช้ดำเนินกันต่อๆไปในวิธีของความเป็นคนไทยเพราะฉะนั้นพักกันสักแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเบรกหน้าเรามาเล่นกันว่า พี่เอก ช่วงนี้
มีคอนเสิร์ตเยอะๆอ่ะมีอะไรเยอะๆแต่ว่าไม่แรงคน
กำลังทำงานนี้ มีมีได้ใหญ่ๆจริงไหม
อ่ะแม่เล่บุกเออ
พักกันแป๊บนึงใจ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 
ใจใจเดี๋ยวพักก่อนพักก่อนพักก่อน
ครับผมครับ